มากับกบติดปีก สามจุดสาม นะครับกับซูเปอร์ เจ็ด เค นะครับ ขั้นแปดสิบเจ็ด ลองดูครับ
โอ้ยตามเฟรม
เรียบร้อย <laughs> ดอน ใส่ดีเลยนะ ใส่บึ้มๆ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาออกไม้เหมือนเดิมนะครับช่วงห้าโมงเย็นนะครับ ไม้เก่าๆเดิมๆครับจะฝ่าเบื่อกันนะ เพราะว่าผมมีไม้สิไปครับ ไปกับโบกินนะครับไม้พวกนี้ก็อาศัยเติมย่ำแล้วครับ มากับกบติดปีก สามจุดสาม นะครับกับซูเปอร์ เจ็ด เค นะครับ สี่จุดห้า ในกล่องจะมีผู้ให้ลุ้นรับรางวัลนะครับลองไปซื้อกันได้ ลุ้นรับรางวัลสติกเกอร์ทองนะครับ มากับอันนี้ครับสตองฟิต เพิ่งล้างแล้วมื้อนี้นะครับสาย พี สองขั้นแปดสิบเจ็ด ครับลองดูครับ
โอ้ยตามเฟรม
มาครับถ้ามันบ่ได้ปลาก็จะต่อคลิปนะครับเพราะว่าเขาบ่ได้ออกไม้ช่วงเช้าๆนะ บ่ได้บูขึ้นแต่ก่อนครับคนตกหลายจัด ก็เรียกว่าใครจะก่อครับ ปลากินยาก
เบอร์ใดวะ
อาศัยตีแบบ ย่ำๆครับ ก็จะได้แต่ละตัวนี่ มันเป็นง่ายๆนะครับ เพราะว่ามาตัดแค่ตอนมันจะกัดแค่นั้น นาทีหนึ่งสองนาที น้ำว่าเขาอยู่ครับถ้าน้ำเขาก็จะบันเทิงนี่ไหม เรียบร้อย <laughs> ดอนใส่ดีเลยนะ ว้าย โอ้เขาตา นี่ครับ ใส่บึ้มบึ้ม โอ้สีประสาท เดี๋ยวไม้แตก
ข้าว
<laughs> ปวดขา จะตีโดนโมโดนนะครับที่ปวดขา ก็จะตูดเลยวะ แต่จะกินมาเดียวก็กิน พอกินเลยกับนางจนเมื่อย
บ้านเป็นตีน
มันคืนหน้าไม่มีใช่ไหม
ทางขอบปอนของกู
อู้ได้จะกินแบบ
เขาก็จะหู
ว้า ไฮโลที่บริเฮ็ดหลังไงเลยบ่
ใจแม่งตัวนี้ตัวแม่ง
เจอตัวดีรู้ไหม มันก็อยู่ดีๆของมันวะ
ของเหยื่อ
เข้าหน่อยตีใส่มัน
ขั้นเขียวอ้วนขั้นเขียว
เนี่ยของบัวเอาซะว่าบัวนี่
โดดแม่งใส่มันยังงูได้ได้นี่
อ้าวมันก็บุกัดวะ
ขบยะขบยันยังสิ่งอย่าได้ปลารุด
ปายุด
ปลายุด
ไปครับพ่อครับมือนี้คำแหละเห็นบ่ผมบอกเดี๋ยว ออกไม้เขาเดี๋ยวว่าคำในไม้เดียวนี่แหละเพราะว่าต้องย่ำนั่นแต่ละไม้แต่เมื่อกี้ไม้เดียวอยู่หันนะไปมาต่อมือไม้นะครับ ค่อยว่ากันไหมครับผม ครับผมมือนี้มาต่อคลิปกันนะครับ เบอร์ตกปลามันนี้จังมือละสามมือแล้วครับเพราะว่าผมบ่ว่างนะครับก็ออกตกช่วงเย็นๆนะ ว่างก็มาตกขับมาต่อคลิปนั่นแหละเพราะว่าปลากินอย่างนะมือนี้จะมา ดวลกันครับไปบ่ได้ปลาเด็ดโตน้ำคลองนะมือนี้แต่ว่าปลากินอย่าง ลองมึงครับวันนี้เจมส์สิซอยผลงานเท่าไหร่บ่
ขออ่างนะป้ากินอย่างขออ่าง
โอ้ย มาลองมึงดูไพ่หัวให้เก่งแล้วนี่
มา
ให้ก็รู้ซึ้ง ให้ก็รู้ซึ้ง
ลมพัด
ตุ่มเทใหม่เดียวนี่
โอ้ โอ้อืมอืม
สภาพ
แล้วขาแม่งมาเดี๋ยวก็ไปมึง
โอ้โหขาดแล้วกัน ไม้แตกเนี่ย เออบ่โดน
บ่ได้ลงน้ำเลย
บ่เสียงก็เตือนกับมันน่ะ เนี่ยตกพื้นดูดเลยเมื่อกี้นี่ตัวบ่ใหญ่
อ่ะของบ้านสิมีคลิปตีครับกุกใหม่อีกกุกหยาวะ โอ้
อุ้ยมัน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  อุ้ยมัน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 เชี่ย มันใช้เป็นประตู ไม่เดียวเลย ผมเคยมาตีลองนี่ครับ สามหลอบเลย ไม่เคยโดน หายดิไม่เดียว อาจจะหายเลยครับ ไม่ตัวไปฝูซะนะ ก็จะสูบจัดเลย อันนั้นไปแล้วนะไปแล้ว สูบบ่ บ่เอาไว้ตัวนี้ ไม่นี่แหละ บ่โดนครับบ่โดน นี่ครับบ่โดนวะ แต่งามอยู่นะ ผู้ยำตั้งนานกว่าจะกัด แต่ว่ากัดบ่โดน เหมือนไม่ได้ผูกเลยครับ
บ่ตื่นบ่เต็มเด้ ตัวจัด เอ้า เอ้า
เฮ้ยโดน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 เลย เห็นบ่โดนไอ้บอกแล้ว ถ้าได้เยี่ยมไหมมันมักสิได้ปลาไหมนี่ เห็นบ่ ถ้าได้เยี่ยมไหมมันสิมักได้ปลาไหมนี่เห็นบ่ ห่วย โดนน้ำผู้เดียวอยู่ว่า
โดยคือเก่าไปกินน่ะ
เม่นรับบ่ได้
ไปกินน้ำ ไปชีเรียนคือเก่า นี่ก็อาจจะบ่ได้ในแท่หนาว
อาจจะหมอนสิตายเลยยัง
มีน้ำอยู่นี่บ่า
นี่เราใส่ไหม
บ่ใส่แม่นหรอ
ต่อครับ มา ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์พูดครับ เหี่ยก้อนแบต เนี่ยก็เปียก
โอ้ มึงขนาดเท่าแพ้ได้เหนียว ขนาดเท่าแพ้ให้เหรียญเป็นหมู่
ผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์พูดครับ
ผมชนะครับ
คำไหนคำนั้นครับ คำไหนคำนั้นครับ
ลักษณะครับมึง
ก็ดีละออกกำลังกายเป็นในตัว
บอกแคน บอกนึกว่าทีว่าถอติ
ว่า
ถ้าซีแพ็คมาดูเลยครับซีแพ็คอ่ะ เออ
เนี่ยต้องมาเล่นน้ำนี่นะ
มึงเขาก็มีคือกันครับเจ้าประสาท
ต้องมาเล่นน้ำนี่นะ สองวันสัก
เข้าส่งออกเฮีย
เล่นน้ำก็ถอดตัววันสัก
มัดไว้คนไม่ได้เฮีย
ไปครับ
ยังจะขี้แพงอยู่
โดน
เฮีย
พี่กล่องไงเนี่ย
ไม่ขึ้นเลยเสียวฟ้า
เหี้ยแบบ
ไม่ขึ้นเลยเสียวของนี้นี่
ไงพี่เองไงมั้ย